อันนี้เป็น video เนอะ
เป็น video ไข่นกนุ่น
เอา
เอาลีโอ
อะไรอ่ะ
เอาลีโอไหม
อ๋อลีโอ
ได้ยินว่าดี video
เอาก็ได้
เอาก็ได
มีหมัน้นะตอนบ่ายอ่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอา
ความดันขึ้น
ก็มันเหรอ
ไม่ใช่ บ่ายนี้ห้องเขามีหมันเดี๋ยวอี
สียิบ
video ครับ
อร่อยมาก
เอาล่ะ
อันนี้เลี้ยงหรือว่าไงอ่ะ
อะไรนะคะ
แชร์
เอาอย่างคะ กินไปได้ค่ะ
อันนี้เหลือ
มันบปอค่ะ มาเอาละค่ะ มีเคสนะแค่แบบเมายังส่งพิษ
จะมีเค้ก
อยากกินก็ว่ามาเติมหมอป้าน จริงคนอยากกินนะหมอป้าน
เอานะ ตลอดอะมันมือชกตลอด เอาไหม
วันนี้เป็นไรอยากกินเหล้านะเมียไม่อยู่
แฟนไม่อยู่ฉลอง
เออฉลองแฟนไม่อยู่ป่ะ
วันใส่ อายเขาเด้อ
โอ้
บ่เป็นหยัง
มันเป็นอย่างหำกำ
เจริญอาหารต่างหาก
ตอนบ่ายงดเคสเหรอ
เอาแล้วมึงไง ส่งพิษ ตั้งแต่เมายังจะส่งพิษละ
อ้าว แอนถือกล้องมาทางนี้
เป็น video เราสองคน จุ่มน้ำ
ขอใจว่าจับไปทีทุกๆเด้อเอานะ
ต้องอย่างนี้ นี่ถ้วยที่สาม <laughs> จะเป็นหลักฐานว่าเป็นถ้วยที่สาม ของหม้อแรกนะยังไม่รวมหม้อที่สองเลย
สีพอยัง
ที่จริงหม้อนี้ไม่อยาก